พระเจ้าอโศก สภาพทางภูมิศาสตร์ ที่อินเดียหรืออนุทวีป มีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูง อาจทำให้ประเทศรอบนอกเข้าถึงยาก แต่ก็ยังมีการทำการค้าขายที่รุ่งเรือง สภาพทางสังคม ก่อนหน้านี้มีการปกครองแบบกษัตริย์หรือเทวราชา แต่ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบทศพิธราชธรรมแทน ประวัติของพระเจ้าอโศก พระองค์ทรงเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโมริยะ ผู้ปรีชาสามารถพระองค์สุดท้ายของราชวงศ์ ทรงปกครองแคว้นมคธ มีพระราชธานีชื่อว่าปัตตลีบุตร เป็นพระโอรสของพระเจ้าพินทุสารแห่งราชวงศ์โมริยะ มีพระมารดานามว่าสิริธรรม พระเจ้าอโศกมีพระโอรสและธิดา 11 พระองค์ เดิมพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่โหดร้าย ชอบการทำสงครามกับแว่นแคว้นต่างๆ จนได้รับสมญานามว่าจันทาโศกราช แปลว่า พระเจ้าอโศกผู้โหดเหี้ยม แต่หลังจากที่พระองค์หันมานับถือพระพุทธศาสนา พระองค์ก็ทรงกลายเป็นองค์เอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก ผู้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองและแผ่ขยายมากที่สุดในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา และจากพระราชกรณียกิจ มากมายนานับประการที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญด้วยทศพิธราชธรรมอย่างแท้จริง ทำให้ภายหลังทรงได้รับการขนานพระราชสมญานามว่าธรรมาโศกราช คือพระเจ้าโศกผู้ทรงธรรม ก่อนที่จะเปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนา ได้มีนิสัยที่มีความดุร้ายและโหดเหี้ยมเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาเมื่อไปรบที่แคว้นกาลิงคะ มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก จึงเกิดความสลดสังเวชในบาปกรรม และตั้งใจแสวงหาสัจธรรม และพบนิโครธสามเณรที่มีกิริยามารยาทสงบเรียบร้อย จึงทรงนิมนต์พระนิโครธโปรดแสดงธรรม จึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อมาได้ฟังพระธรรมจากพระสมุทเถระ ทรงส่งกระแสติดตามพระธรรมเทศนาจนเข้าถึงพระรัตนตรัย สิ่งที่พระเจ้าอโศกได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในอารยธรรมนี้ เมื่อได้นับถือพระพุทธศาสนาแล้ว พระองค์ทรงบำเพ็ญตนเป็นอุบาสกที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน พระองค์ทรงทำนุบำรุงพุทธศาสนา เช่น สร้างวัด วิหาร พระสถูป พระเจดีย์ หลักศิลาจารึก และมหาวิทยาลัยนาลันทา ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่ผนวชขณะที่ยังทรงครองราชย์อยู่ และเลิกการแผ่อำนาจในการปกครองมาใช้หลักพุทธธรรมธรรมราชาปกครอง นอกจากนี้พระเจ้าอโศกมหาราชยังทรงส่งสมณทูตไปเผยแพร่ศาสนาโดยแบ่งเป็น9สาย และพระองค์เป็นผู้จัดการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่3 ณ วัดอโศการามเมืองปาตลีบุตร ต่อมาก็โปรดเกล้าให้สร้างบ่อน้ำที่พักคนเดินทางโรงพยาบาลและปลูกต้นไม้ เพื่อจัดสาธารณูปโภคและสาธารณะตามหลักพุทธธรรม ต่อจากนั้นก็เสด็จไปพบสังเวชนียสถาน4แห่งเป็นคนแรก และทรงสถาปนาให้เป็นสถานที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนในเวลาต่อมา นับว่าพระองค์เป็นอัครศาสนูปถัมภกพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ทรงครองราชย์ได้ 41 ปี ถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกจะส่งผลต่อโลกคือ อาจจะไม่เกิดการอุปถัมภ์การสังคายนาครั้งที่ 3 และอาจจะทำให้พุทธศาสนาไม่มีความเผยแพร่ไปในประเทศต่างๆ อาจจะทำให้ชมพูทวีปไม่เป็นบ่อเกิดสำคัญแห่งอารยธรรม อาจจะทำให้ประเทศทั้งหลายในเอเชียตะวันออกจะไม่มีอารยธรรมต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน อาจจะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจำนวนอย่างมากในปัจจุบันนี้ ความรู้ที่ได้รับ สามารถนำเอาหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ รับรู้ถึงประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าอโศกมหาราชในอารยธรรมและในประวัติศาสตร์โลก